เหรียญลัดโตหลวงพ่อแดงเนื้อเงินปี 2516 นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบล็อกที่หายากนะครับแต่ของผมนะครับจะเป็นบล็อกหอขีดครับถ้าเจอนะครับหอหีบมีขีดนะครับนะดูยังไงนะครับนะนี่ครับหอขีดแตกขึ้นมาคำว่ายานครับตัวยอหญิงสระอานอนเนนจะมีเส้นขีดแนวขวางคมๆวิ่งในร่องสระอายอผู้หญิงครับสอสาราตรงนี้ครับจะมีจุด3จุดอยู่หลังสอสาราครับติ่งน้ำเห็นไหมครับ3จุด สระอาครับจะมีขีดข้างในสระอานะครับเห็นไหมครับมีขีดข้างในสระอาด้านบนหูเหรียญครับจะมีลักษณะเป็นเนื้อเกินออกมาครับจะมีเนื้อเกินเผื่อมาด้านขวามือนิดนึงครับบล็อกนี้นะครับเราสังเกตนะครับเป็นพื้นผดนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับนะแล้วเป็นลักษณะเหมือนรอยแปรงตรงนี้ไม่ได้เกิดจากการล้างผิวนะแต่เป็นการขัดบริเวณยันตรงกลางครับตรงนี้ครับจะมีเส้นสายฝนนะครับวิ่งขึ้นไปเส้นเล็กๆสายฝนครับนะครับตามตัวหนังสือบ้างนะครับนะขีดไนกี้ครับตรงใต้เลข1 2 จะมีเส้นแตกขึ้นไปจะเป็นผดเล็กๆคมๆขึ้นทั่วเหรียญด้านหลังเลยขีดไนกี้ด้านหลังเล็กๆเลข2แตกแล้วมีผดหูเหรียญจะต้องเล็กรอยปิ้นตามขอบต้องมีเล็กๆน้อยๆปิ้นตามขอบรุ่นนี้มีหลายบล็อกนะครับผมอาจจะไม่บอกจุดตำหนิที่แบบตรงเป๊ะนะครับอันนี้เป็นบล็อก6ห่างนะครับสังเกตดูครับ6นะครับจะห่างกับเลข1เห็นไหมครับถ้า6ชิดก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งเลยนะครับการดูจะต่างกันตัวตัดจะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกผมยินดีรับเช่านะครับหลายๆหมื่นนะครับแบบนี้นะครับนะ